สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับ มื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วครับผม มื้อนี้บ่าวหนอง มาหยัง มื้อนี้บ่าวหนองสิพามาเบิง เลขปฎิทินหลวงปูสรวงครับ ตามกันต่อครับ บ่าวหนองคนตรงๆนะครับ คันว่าเลขเขาก็คือว่าเขาคันว่าเลขบ่เขาบ่าวหนองก็ว่าบ่เขาครับบ่เคยดันทุลังครับผม บ่เคยสร้างกระแสบ่เคยหยังจักอย่าง บอกกันตรงๆครับบอกกันเป็นแปลนมื้อนี้บ่าวหนองสิพามาเบิงเลขปฎิทินหลวงปูสรวงครับงวดวันที่2พฤษภาคม65ครับผม เลขปฎิทินหลวงปูสรวง คนที่บ่าวหนอง พระสงฆ์ ที่บ่าวหนอง นับถือมากครับผม บ่าวหนองบ่ได้ขอโชคปู่อย่างเดียว บ่าวหนองขอ เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็จังมาตบท้ายด้วยตัวเลขครับ บ่าวหนองไปหม่องไหนที่มีหลวงปู่สวง บ่าวหนองบ่ได้ไปเอาแต่เลขแล้วก็หนี บ่แม่นครับ บ่าวหนองไปกระซิบข้างหูปู่นำปู่ บ่าวหนองบอกปู่ตลอดเด้ปู่ ให้งานบ่าวหนองไปด้วยดีผู้ใดเขามาเบิง ก็ขอให้เขาได้รับโชคเด้อปู่เด้อ บ่าวหนองสิบอกสิตลอดครับ แต่ว่าบ่าวหนองบ่ได้เว้าในคลิปดอกส่วนมากสิอัดคลิปแล้วจังเว้า ครับผม เลขงวดวังหันครับ เข่าได้ครับ ดีได้บ่แตก3ตัว นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับงวดวันที่1วันที่2พฤษภาเป็นตัวใดนี่ครับเลขที่เป็นตัวนี้ ครับเดี๋ยวบ่าวหนองสิทายให้เบิ่งชัดๆอีกเทื่อนึง นะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า เลขปฎิทินหลวงปูสรวงมีตัวใดแน่ แต่ก่อนสิไปเบิ่งตัวอันนี้ตัวใหม่ของงวดวันที่2บ่าวหนองมาทวนเบิ่ง ตัววันที่16ว่าเข้าตัวใด นี่ครับ คันผู้ใดบ่เชื่อ เขาไปเบิ่งย้อนหลังเลยนะครับ ที่บ่าวหนองลงคลิปปฎิทินหลวงปูสรวงกับกระดาษแผ่นนี้แหละครับ นี่ครับ เกือบเป็นแตก3ตัวครับ917เลขมันออก919ครับ นี่แหละครับ บารมีหลวงปูสรวง ขนาดเลขปฎิทิน เพิ่นก็ยังให้ได้อยู่
บ่แม่นมาตัวนี้บ่นั่นเด้
นี่บ่
976นั่นเด้
นี่บ่
เออ976แล้วกลับเนาะก็เป็นเออ
แมน6ตัวนี้กับ9เป็น
อืม
6ตัวนี้กับ6เป็น9 7ก็เป็น1
เออตรงๆเลยวะ
ตรงๆอีกครับ
<laughs>
บ่าวน้องถึงสีหลี เขาพี่บ่าวซื้อเลขเนี่ย
พี่บาซื้อเลขนะ
พี่บ่าวซื้อเลยครับมันก็ถือแต่พี่บ่าวนี่แหละครับ นี่ครับ916หรือจะเป็น919ก็ได้ครับผม แต่ว่าที่บ่าวหนองเขียนไว้ให้นี่ก็เกือบเป็นถือตรงๆก็บ่แน่ครับงวดหน้า ปูอาจจะให้ตรงๆก็ได้ครับแต่ว่างวดว่างหันเนาะให้บ่าวหนองเขียนไว้หาหางเนาะ แต่ว่างวดนี้ ก็สิมีเพิ่มมา แน่นะครับน้องเพราะว่า เบิ่งแล้วเบิ่งบ่ได้เบิ่งซื่อๆบ่ได้เบิ่งมันผ่านเด้เบิ่งไปนำพิจารณาไปนำว่าปฎิทินตัวนั้นมีเลขตัวใดเนี่ย นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวบ่าวน้องให้เบิ่งของงวดวันที่2 พฤษภาคม 65ครับผม ปฎิทินเงินล้านหลวงปู่สวงครับ นี่ครับผม มีทั้งเบิด6หาง เลขตัวเดียวเด้ แต่แกะออกมาได้6หางครับ แต่ว่าสิ มาในตัวใดแค่นั้น ก็ลองเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผม พิจารณาเอาครับบ่าวน้องก็ บอกว่าได้แล้วครับว่าสิมาตัวใด ตัวแรกครับ2 0 2 5 2 3 0 3 2 7 3 3 8 3 7 8นี่ครับยังมาอีกเลยครับ ยังมีอีกเลยครับนี่ครับ976หรือปูว่าที่ให้ตรงๆวะ งวดนี้
อืม
กับโบเนี่ยเลยเนาะ เลขนี้ครับ33กับ38งวดว่างหัน มีอยู่ได้ครับ เลขฝัน พอทุย ที่เพิ่นให้33กับ38นี่ครับมีครับในเลขปฎิทินของปู่สวง อย่ามองข้ามครับ อย่ามองข้าม ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับผม นี่ครับ โบเน่ได้ครับ0 2 5 2 3 0 3 2 1 3 2 7ได้เด้ ได้เด้แต่ผู้ใดบ่อยากแปลกะ ลองสื่อตรงๆเบิ่งก็ได้ เลขใน6หางนี่ครับ ลองเบิ่งครับว่าเจ้าของมักเลขใด สมมติถ้ามักเลขนี้ กระดาษนำแน่ คันว่ามักเลขนี้ ก็ได้ครับแต่คันมักจังซี่กระดาษนำ นะครับเนาะกลับเบิ่งหรือสิว่าตัวนี้บอกตรงๆบ่ หรือสิ
มันตัวเก่าเลยนะ
แมน
เออตัวเก่าเลยเด่น
แกะได้ตัวเก่า ก็ลองเบิ่งครับเดี๋ยวบ่าวหนองสิ ถ่ายตัวใหญ่ๆแล้วก็แปะใส่ข้างจอไว้ให้ ลองเบิ่งว่า สิเขียนคือบ่าวหนองบ่ นะครับอันนี้บ่ได้เขียนมั่วเด้ อันนี้คือเขียน ตามที่บ่าวหนองเห็น บางคนก็สิว่า เลขในปฎิทินเขียนจังไดคือจังไดแกเดี๋ยวก็มาหลายตัวแล้วครับ ดูแล้วพิจารณาด้วยครับ ว่าแม่นแนมแค่ผ่านๆคันแนมแค่ผ่านๆมันก็ได้แค่เลข3ตัวแค่นั้นแหละครับแต่ บ่าวหนองคือเจาะลึก ให้ชัดๆไปเลยให้ชัดเจนไปเลยบ่ต้องมาว่าบัดเลขออกแล้ว คือถือ เลขคือเขานี่ครับ เห็ดคือตัวนี้เลย นี่ คะแนนเผินๆเดี๋ยววางกันตัวคะแนนเผินๆมันก็เป็นแค่3 4 6 3 9 4แต่เป็นอย่างจังเข้ามา917ก็เพราะว่าบ่าวหนองกลับหัว บ่าวหนองกลับหัวปฎิทิน เลขกลับหัวปฎิทิน เห็นชัดๆเลยครับ917 976 678ถ้ากลับหัวเบิ่งก็เห็นจังซี่ ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่ง เลขมันอาจสิดูหลายโตครับ หลายโตอีหลี จังใดก็ลองเบิ่งครับผมนี่งวดวันที่2 พฤษภาคม 65ปฎิทินเงินล้านหลวงปู่สวงครับวัดไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ อริยสงฆ์ผู้ที่ บ่าวน้องเคารพ จังใดก็ลองเบิ่งครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่2 พฤษภาคม 65ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับผมสวัสดีครับ